ช่วงตอบคำถาม ถ้านั่งสมาธิเรารู้ว่าคิดอยู่ แต่ต้องการคิดต่อในเรื่องนั้นๆให้จบ เช่นกำลังเพลินไปในความคิดแก้ปัญหางาน แบบนี้แปลว่าเราสติอ่อนหรือเปล่า คิดได้จบแล้วกลับรู้ลมหายใจต่อได้หรือเปล่า คืออันนี้ต้องเรียกว่าสัมปชัญญะละ สติทำงานคู่กับสัมปชัญญะ ต้องตอบเอง ต้องรู้เอง สัมปชัญญะหนึ่งอะไรเป็นประโยชน์ สองมันสัปปายะเกื้อกูลไหมกับสิ่งที่เราทำอยู่ สามมันอยู่ในขอบเขตแดนของงานที่เราควรทำหรือเปล่า สี่ทำไปด้วยความหลงหรือความรู้ตัวชัด ถ้าคุณตัดสินใจแล้วชั่งน้ำหนักแล้วเวลานี้คือเวลาที่ดีที่สุดที่ควรจะคิดเรื่องงานจำเป็นต้องคิดและควรคิดและอยู่ในขอบเขตและไม่ได้หลงคิด ถ้ามันเหมาะสมคุณก็ทำแต่เดี๋ยวคุณก็จะเห็นเองว่า ตกลงนี่มันหลงคิดหรือเปล่า หรือมันแค่เผลอคิดแล้วมันต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่าแล้วมันจบไหม คิดแล้วคร่ำครวญ คิดแล้วกังวลใช่ไหมพวกนี้ไม่ค่อยมีคุณภาพถ้าคิดตรงไปตรงมามันจะตอบโจทย์ แต่ถ้าไหนสำคัญก็ไม่ว่ากัน สมมตินั่งสมาธิอยู่อ้าวลืมปิดเตาแก๊สอย่างนี้ต้องคิดไหม ต้องลุกออกไปเลยไหม ต้องเลย คือคุณต้องดูเองว่ามันสำคัญหรือเปล่า แล้วอย่าลืมว่าจุดประสงค์การนั่งสมาธิคืออะไรหนึ่งคือพักผ่อนจิตใจเรากำลังบอกตัวเองว่าช่วงนี้ขอหยุดคิดจะพักผ่อน เราก็จะเห็นเลยว่าเดี๋ยวความคิดมันก็จะตามเข้ามาทันทีเลย เดี๋ยวมันก็เป็นการท้าทายว่าเห็นไหมล่ะหยุดเป็นไหม แต่เราตั้งใจเราจะหยุดสักครึ่งชั่วโมงนี่เป็นโจทย์ของเรา เคยทำได้ไหมลองดูลองดูนี่เป็นการฝึกจิตให้เข้มแข็ง จิตที่มีกำลังมันจะตัดได้ มันจะรู้จุดประสงค์ว่าตอนนี้เราจะทำอะไรไปเพื่ออะไร คำว่าสมาธิคืออะไร หนึ่งตั้งมั่นเราฝึกตั้งมั่นแล้วก็เห็นเลยว่าบางคนไม่ตั้งมั่นคือลมหายใจปุ๊บใจวอกแวก คุณต้องดูเองนะว่าอันนี้คือคุณกำลัง อยู่อะไรอยู่ฝั่งไหน ใช่ไหมเราตั้งใจจะฝึกสมาธิครึ่งชั่วโมงให้ใจตั้งมั่น ให้มันผ่องใสโปร่งโล่งเกลี้ยงเกลาแล้วเราก็รู้เองแหละสุดท้ายทำไม่ได้เห็นไหมนิสัยเดิม5 นาทีก็ไปแล้วก็ต้องฝึกถ้าอย่างนั้นผมจะสู้ โจทย์คือแบบนั้นนะ แล้วทุกคนก็ต้องฝึกสู้ครับ ผมก็เคยทำผมเข้าคอร์สเนี่ยกว่าจะมาบวชกับหลวงพ่อแล้วเรียนแล้วตามที่ท่านสอนทันเนี่ยผมเข้าคอร์สมาหลายคอร์สแล้วผมทำนั่งสมาธิทั้งวันก็เคยทำ ฝึกให้มีสติต่อเนื่องให้ใจไม่คิดอะไรผมเคยทำมาหมด แล้วเราก็ผ่านด่านจุดหนึ่งเราทำได้ เราบังคับตัวเองได้ ถึงเวลาเรามีวินัยโดยธรรมชาติเวลาไปบวชกับหลวงพ่อหลวงพ่อจะไม่บังคับให้นั่งไม่บังคับให้ทำอะไรแต่เรารู้ว่าทักษะนี้มันมีอยู่ในตัว มันมีทักษะที่เราเคยฝึกสติฝึกสมาธิมาแล้วแล้วผมก็ไม่ได้ต้องไป นั่งสมาธิเป็นวันๆคืนๆด้วยผมอาศัยว่ามีสติรู้ตัวทั้งวันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนั่งสมาธิก็ไม่ได้นั่งนานไม่อะไรนั่งสบายๆอยู่กับกุฏิวันนี้ก็นั่งเหยียดขามันไม่ได้นั่งขัดสมาธิ นั่งเหยียดขาหลังพิง นั่งเก้าอี้ก็ได้คือเรารู้ไม่ใช่ท่าทาง